บัญญัติเป็นหลักอริยสัจเรื่องทุกข์เรื่องทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับไม่เหลือแห่งทุกข์คือนิพพาน และหนทางให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งแห่งแห่งทุกข์คือมรรคมีองค์แปดประการนั้น คือทางแห่งนิพพาน ทางให้รู้ถึงนิพพาน ขอให้ รู้จักพระนิพพานในฐานะจะเป็นดับแห่งความร้อน ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ความร้อนธรรมดา ถ้าเป็นภาษาธรรมะก็ความร้อนของกิเลส หรือความร้อนของความทุกข์ กิเลสก็ร้อนความทุกข์ก็ร้อน มันถ้าดับลงไปได้มันก็เป็นนิพพาน ฉะนั้นความหมายของนิพพานมันพูดภาษาธรรมดาก็คือเย็นลงเย็นลง ถ่านไฟเย็นลง ข้าวต้มเย็นลง หรือว่าไอ้ไอ้ทองในเบ้าหลอมเย็นลงก็คือตรงกับคำว่าเย็น ถ้าจะไม่ใช้คำว่าดับก็ต้องใช้คำว่าเย็นเพราะดับแห่งความร้อนมันก็คือเย็น นิพพานมีความหมาย ในทางเหตุก็คือความดับ มีความหมายในทางพ้นก็คือความเย็น ร้อนดับ ถ้าดับถ้าร้อนดับก็คือเย็น จะว่าสิ่งเดียวกันก็ได้หรือคนละทีก็ได้ถ้ามันดับก็ก่อนนั้นมันจึงเย็นแต่มันเนื่องกันมันแยกออกจากกันไม่ได้ถ้ามันดับมันก็เย็น ถ้าเย็นมันก็ต้องดับ คุณจงเอาความหมายของคำว่า ดับก็ได้เย็นก็ได้ แต่ที่ใช้กันในฐานะในในทั่วทั่วไปใช้คือเย็นเย็นเพราะมันมีความหมายมากกว่าดับ เพราะว่าเย็นมันมันทำมันทำได้กินได้บริโภคได้หมดอันตราย นี่ถ้าเย็นเย็นอย่างชาวบ้าน เย็นอาบน้ำเย็นอากาศเย็นนี่มันไม่ใช่นี่มันเย็นทางวัตถุ ถ้านิพพานมันต้องเย็นทางจิตใจจิตใจเย็นจิตใจเย็นนั่นคือนิพพาน ดับเสียซึ่งความ ร้อน แล้วแต่จะเล็งถึงความร้อน ธรรมดาหรือความร้อนในทางกิเลส ตัณหา ดับแห่ง ความร้อน ที่นี่ถ้าจะมองให้ให้ให้ชัดให้เจนชัดยิ่งกว่าก็คือดับแห่งความกระหาย คิดดูความกระหายเนี่ย กระหายกระหาย กระหายน้ำก็ได้ แต่ว่ากระหายในทางธรรมะคือกระหายของกิเลส กระหายของ กิเลสกามต้องการจะได้กามนั่นเป็นความกระหายอย่างยิ่ง ความกระหายใดๆที่เป็นนามธรรมก็เรียกว่าร้อน อยากได้ชื่อเสียงอยากได้อำนาจวาสนาอยากรวยอยากสวยอยากอะไรก็ตามที่เป็นความอยากแล้วก็ เป็นความกระหายทั้งนั้น ถ้าความอยากเหล่านั้นดับลงไปซะได้มันก็มีความเย็น ฉะนั้นคุณก็สังเกตดูตัวเองว่า เมื่อความกระหายความหิวความกระหายทางจิตใจอย่างโง่โง่นี่มันหยุดไปได้นั่นคือนิพพาน ซึ่งเรามีกันทุกวัน จะให้เข้าใจชัดไงก็จะต้องพูดว่ามันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ สัญชาตญาณเป็นคำแปลกที่ไม่ค่อยเอามาใช้พูดกันในวัดหรือใน การศึกษาธรรมะ ที่จริงมันเกี่ยวข้องอย่างยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จักคำว่าสัญชาตญาณ คือความรู้ที่มันมีอยู่เองมันเกิดอยู่เองในบรรดาสิ่งที่มีชีวิต มันเป็นไปได้เองในสิ่งที่มีชีวิต ยกตัวอย่างเช่นว่า ลูกไก่ออกมาจากไข่ มันก็รู้จัก กินอาหารรู้จักหิวรู้จักกินอาหาร แล้วก็รู้จักได้เองโดยไม่ต้องใครสอนรู้จัก ทำขึ้นมาทุกอย่างจนมันเป็น ไก่โต เป็นไก่ตัวเมีย ตัวผู้ มันก็รู้จักสืบพันธุ์เองโดยไม่ต้องมีใครสอน ตัวผู้กับตัวเมีย ตัวเมียก็รู้จัก ไข่ เองรู้จักฟักไข่เอง รู้จักทนุถนอมลูกอย่างดีที่สุดอย่างที่เราก็ไม่นึกว่ามันจะ ละเอียดละออถึงอย่างนั้นนะ คุณดูแม่ไก่ที่เลี้ยงลูก ผมนี่ดูดูเหลือเกินก็ที่จะดูนะ ก็มีไก่อยู่ทั่วไปหมดแล้วออกลูกมาบ่อยๆดูความที่แม่ไก่รู้จักทำให้ลูกอย่างไร ทำเพียงเท่าไรทำอย่างไร รู้จักบีบให้แตกซะก่อนแล้วจึงเรียกให้ลูกมากิน รู้จักให้ช่วยหลบหลีกอันตรายอย่างไร ความรู้ที่เป็นไปได้เองอย่างนี้ก็เรียกว่าสัญชาตญาณ นั่นมันมีอยู่หลายหลายอย่างนะ แต่มันจะรู้สึกว่ามีตัวตนที่ต้องทนุถนอม มันก็รู้สึกของมันเอง ไม่ต้องมีใครมาบอกมาสอน สัตว์ที่มีชีวิตเนี่ยมันรู้จักที่จะถนอมชีวิตนี้ คนก็เป็นอย่างนั้นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นอย่างนั้นต้นไม้ต้นไม้นี่ก็เป็นอย่างนั้นมันถนอมชีวิตอย่างยิ่ง แล้วมันก็ รู้จักสืบพันธุ์ คนก็สืบพันธุ์สัตว์เดรัจฉานก็สืบพันธุ์ ต้นไม้ต้นไม้นี่ก็สืบพันธุ์มันมีความรู้สึกที่จะสืบพันธุ์ต้องการที่จะสืบพันธุ์ แต่มันดูไม่ค่อยเห็น มันไม่เคลื่อนไหว มันก็สัตว์หรือคนแต่มันมีความต้องการอย่างยิ่ง ถ้าไปศึกษาทางไอ้พฤกษศาสตร์ทางละเอียดละออก็จะเข้าใจได้ดี มาต้นไม้ก็มีดอกเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียแล้วอยากจะสืบพันธุ์อยากจะมีลูก อยากจะไม่สูญพันธุ์ อยากจะหลบหลีกอันตรายให้ พ้นจากความตายอย่างนี้ การค้นคว้าทดลองข้างหลังสุดนี่ต้นไม้นี่ก็รู้จัก กลัวและรู้จักเป็นทุกข์ ซึ่งมันละเอียดอ่อนมาก ทดลองกันจนจนรู้ได้ว่าต้นไม้นี่รู้จักกลัวตาย ในห้องทดลอง ต้นไม้ที่ ออกมาใหม่ๆจากหน่อจากเม็ด ให้เด็กไปด่าไปแช่งทุกวัน ด้วยเจตนาร้าย แต่ที่ไปร้องเพลงให้ฟังทุกวัน ไปสรรเสริญเยินยอไปเอาใจทุกวันเนี่ยมันต่างกันมากไอ้พวกหนึ่งถึงก็ตายไปเลย เขามีเครื่องมือที่คิดขึ้นโดยเฉพาะพิเศษละเอียดละออมากมีเข็มกระดิกได้ ถ้าคนที่เกลียดต้นไม้เข้ามา ที่ต้นไม้ต้นนั้นจะมีเครื่องวัดนะเข็มมันก็จะกระดิก แสดงความกลัวของต้นไม้ ไอ้คนหนึ่งเขาเผาต้นไม้มาหยกหยก เข้ามาในห้องทดลองนี่เพื่อการทดลองนี่ เข็มกระดิกอย่างหวั่นไหวเลย ต้นไม้นะไอ้ต้นไม้ที่ในการทดลองกลัว กลัวนายคนนั้น พอนายคนนั้นออกไปจากห้องมันก็ปกติ เนี่ยต้นไม้มีความรู้สึกกลัวรู้สึกกลัวตายรู้สึกเหมือน แต่ว่า เป็นของที่ดูยากดูไม่เห็น รู้สึกไม่ได้เพราะมันไม่มันไม่เคลื่อนไหวตรงๆเหมือนกันสัตว์หรือคน แต่ว่ามันสิ่งที่มีชีวิตแล้วมีสัญชาตญาณแห่งการกลัวตายนั่นนะ แล้วทีนี้มันก็มีสัญชาตญาณอันหนึ่งที่เป็นปัญหา คืออยากอยาก แล้วก็จะให้หายอยาก มัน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 มีความรู้สึกเองเกี่ยวจะระงับความอยาก นี่จึงเป็นเหตุให้คว้าอาหารกินเข้าไป อย่างลูกไก่นี่ ไม่มีอะไรกินดินมันก็กินเข้าไปก็จะระงับความอยาก แม่มันต้องรู้จักหาอะไรให้กินให้กินก็ได้กินดีรอดไป ถ้าไม่มีอะไรแม้แต่ดินมันก็กินลูกไก่ เพื่อระงับความอยาก สัญชาตญาณที่จะระงับความอยากเสีย ถ้าความอยากระงับไปแล้วก็มีความสุข มันต้องการอย่างนั้นก็เรียกว่าสัญชาตญาณแท้ๆเนี่ย instinct มันต้องการนิพพาน ต้องการจะดับเสียซึ่งความอยากซึ่งเป็นความร้อนเป็นความหิว เด็กทารกคลอดออกมามันก็อยาก มันก็ดิ้นรนเพื่อจะระงับความอยาก มันก็คว้านมแม่กินได้กินนมแม่ หรือว่าแม่จะต้องช่วยให้กินก็สุดแท้นะ ให้ลูกคนเนี่ยแม่อาจจะเอาไปใส่ปากให้กินแต่ถ้าลูกสัตว์เนี่ยมันต้องคว้าหากินเอง ระงับความอยากนั้นนั่นได้นะสัญชาตญาณมันต้องการจะระงับ ให้ความอยากความหิวความกระหาย ความร้อนความความร้อนกับความทุกข์นะ มันยุง มันก็จะเสือกกระสนเพื่อจะระงับความหิว เผอิญมาพบคนเข้า เจาะเลือดคนดูดกินเข้าไประงับความหิวตามความต้องการของสัญชาตญาณ แล้วก็ถูกตบตาย แต่มันก็ทำหน้าที่ที่ว่าจะหาสิ่งที่ระงับความอยากหรือความร้อนที่แผดเผาหัวใจอยู่ มันก็คือต้องการนิพพานนั่นเอง ต้องการจะดับเสียซึ่งความกระหาย